คือในพื้นที่อำเภอทรายขาวจังหวัดปัตตานีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งที่นี่นะครับมีเกษตรกรท่านหนึ่งนะครับซึ่งมีชื่อว่าคุณสายฟ้านะครับซึ่งเป็นเกษตรกรชาวสวนทุเรียนในพื้นที่อำเภอทรายขาวจังหวัดปัตตานีนะครับได้มีการผลิตทุเรียนคุณภาพส่งออก
ค่ะ
แล้วก็อาศัยเทคนิคการดูแลสวนทุเรียนจากการป้องกันกิ่ง และก็การป้องกันกระรอกนั่นเองครับ
ค่ะ
ภาพที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้นะครับเป็นภาพบรรยากาศที่สวนทุเรียนครูโสภา ชุมชนบ้านทรายขาวตำบลโคกโพ อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีนะครับนายธิติวัฒน์คชอ่อน หรือว่าคุณสายฟ้านะครับซึ่งเป็นผู้ดูแลสวนทุเรียนแห่งนี้ ซึ่งเป็นสวนทุเรียนที่ปลูกกับผสมผสานหลากหลายสายพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์หมอนทอง มูซังคิงหนามดำก้านยาวพวงมณีแดงอินโด ในพื้นที่จำนวน4ไร่ท่ามกลางเทือกเขาสันกลาคีรีและแม่น้ำสายบุรี และด้วยลักษณะของการปลูกทุเรียนระหว่างหุบเขาทำให้มีกระรอกมารบกวน ทางสวนก็เลยมีการประยุกต์ใช้แผ่นอลูมิเนียม ป้องกันกระรอก และก็ผลิตทุเรียนคุณภาพส่งออกได้เป็นอย่างดีครับขณะที่นายธิติวัฒน์โคชอ่อนนะครับหรือว่าคุณสายฟ้าบอกกับผู้สื่อข่าวอย่างนี้นะครับว่าเคล็ดลับการดูแลสวนทุเรียนแปลงนี้อาศัยองค์ความรู้ต่างๆจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนรวมถึงการอาศัยประสบการณ์ด้วยการลองผิดลองถูกที่ตัวเองฝึกแบบเอาจริงเอาจังมาตลอด 8 เดือนที่ผ่านมานะครับก็ทำให้ผลผลิตในปีนี้น่าเป็นที่น่าพอใจสำหรับการดูแลต้นทุเรียนควรเริ่มใส่ใจตั้งแต่ระบบน้ำที่ต้องมีความเหมาะสมแล้วก็การผลิตชุดใบของทุเรียนเพื่อเตรียมความพร้อมกับการสะสมอาหารนะครับนอกจากนั้นแล้วยังมีวิธีการที่ดูแลทุเรียนตามระยะเวลาของทุเรียนด้วยตั้งแต่ทุเรียนออกเขียววันที่ดอกบานเก็บ เพื่อเก็บรายละเอียดแล้วก็เก็บการดูแลกิ่งทุเรียนโดยการโยงเชือกริบบิ้นและก็เพื่อป้องกันกระรอกด้วยการปิดแผ่นอลูมิเนียมทาน้ำมันเครื่องอีกด้วยนะครับผู้ชม
ค่ะสำหรับทุเรียนทรายขาวนะคะเขามีเอกลักษณ์นะคะเฉพาะตัวเลยก็คือเปลือกค่อนข้างที่จะบางมีสีน้ำตาลอ่อนๆหนามเล็กและยาวเนื้อสีเหลืองแห้งไม่เละนะคะเนื้อมีความละเอียดเหมือนเนื้อครีมค่ะไม่เป็นเส้นรสชาติหวานมันกลมกล่อมกลิ่นหอมแล้วก็เมล็ดนะคะลีบด้วยค่ะปัจจุบันมีการส่งเสริมให้เกษตรกรผู้ผลิตทุเรียนทรายขาวรวมกลุ่มในรูปแบบของแปลงใหญ่ส่งผลให้มีการสร้างมาตรฐานของสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าสินค้าทำให้พี่น้องเกษตรกรค่ะมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นส่วนใครที่สนใจนะคะสามารถที่จะติดตามข้อมูลการดูแลสวนทุเรียนได้ที่ TikTok ช่องทุเรียน0ถึง100หรือถ้าสนใจผลผลิตทุเรียนคุณภาพทรายขาวได้รับมาตรฐาน GI สามารถติดต่อได้ที่ 0831900165 คุณสายฟ้าค่ะ